วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะวิธีการทำให้ระบบน้ำเหลืองในร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้น เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะ คนบางคนเนี่ยเวลาโดนยุงกัดหรือมดกัดเนี่ยแผลหายยากมากเลย แล้วบางทีมันก็ลามนะคะกลายเป็นตุ่มที่ใหญ่ หรือบางคนเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ คือมีอาการภูมิแพ้เป็นลมพิษอยู่บ่อยๆนะคะ เราจะสังเกตง่ายๆ คนกลุ่มประเภทนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ เคยกล่าวไว้ว่า น้ำเหลืองเนี่ยจะเป็นเบื้องหลังของสุขภาพเรานะคะ น้ำเหลืองดีไม่ดีเนี่ยก็ดูจากผิวของเราเลยนะคะ ที่ท่านกล่าวไว้เช่นนั้นก็เพราะว่าเลือดเนี่ยนะคะก็ยังมีหัวใจนะคะเป็นตัวที่ช่วยปั๊มน้ำเหลืองเนี่ยไม่มีที่ปั๊มเลยนะคะ การที่จะปั๊มน้ำเหลืองได้ก็คือต้องใช้ในเรื่องของการออกกำลังกายเพียงอย่างเดียวเลยนะคะ ซึ่งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันนะคะ4จุดนะคะ ก็คือตรงคอนะคะ ตรงรักแร้ ตรงขาหนีบ แล้วก็ตรงข้อพับของเข่า ก็จะมี 4 จุด 8 คู่ด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกวิธีการ บริหารนะคะในส่วนของต่อมน้ำเหลืองของเรานะคะ เพื่อให้ต่อมน้ำเหลืองของเราเนี่ยไหลเวียนแล้วก็ขับของ ก็ให้เรานะคะชูแขนขวาขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นให้ใช้มือซ้ายนะคะ จับไปที่แขนขวา เอี้ยวเข้าไปนะคะ ให้ได้นะคะ 45 องศานะคะ แล้วก็เงยหน้าเรามาด้านหน้า ทำค้างไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็นับนะคะ1ถึง5นะคะ หลังจากนั้นก็ให้กลับมาที่เดิมนะคะ แล้วก็สลับแขนจับนะ แล้วก็เงยหน้าเรามาด้านหน้านะคะ นับ1ถึง5เช่นกันนะคะ แล้วก็เอี้ยวตัวกลับ ก็จะสังเกตว่าช่วงของ ตรงจุดตรงนี้ของเราจะตึงๆเลยนะคะ ถ้าต่อมานะคะ ก็ให้เรานะคะกางมือนะคะ กางมือของเราออกนะคะ ให้ตรงๆเลยนะคะ ศอก ตรงข้อศอกก็ให้ตรงนะคะ เหยียดให้ตรง เสร็จแล้วให้วาดนะคะ วาดขึ้นมานะคะ ผ่านตรงหน้าของเรา แล้วก็ไปวางไว้ ตรง เหนือ หัวของเรานะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะเป็นรูปนะคะ รูปของตัว V นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้แหงนหน้าขึ้นไปนะคะ พร้อมทั้งหมุนนะคะ หมุนมือเราไปให้เป็นวงกลมนะคะ หมุนมือเราไปให้เป็นวงกลม ช่วงสังเกตเวลาเราหมุนเนี่ย ตรงส่วนของอกของเราเนี่ยก็จะหมุนตามไปด้วยนะคะ ลองทำอย่างนี้ดูนะคะ หมุนไปอย่างนี้สัก9ครั้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้วาดไปด้านหลังนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้วาด กลับมาข้างหน้านะคะ พร้อมทั้งก้ม ก้มหัวลงนะคะ เราจะรู้สึกว่าท่านี้นะคะ ช่วยในเรื่องของอกของเราด้วยนะคะ ในระหว่างที่เราหมุนนะคะ มันเป็นการบริหารตรงส่วนของอกของเราด้วย แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของหลังด้วย ใครที่บอกว่านั่งทำงานทั้งวันแล้วรู้สึกหลังเราจะงอๆนะคะ ลองใช้ท่าบริหารตรงนี้ดูนะคะ ช่วยเรื่องของอาการหลังงอได้อีกด้วยนะคะ แต่ที่มันดีที่สุดก็คือระบบน้ำเหลืองของเราเนี่ยมันจะถูกกระตุ้นนะคะ แล้วมันเป็นการไหลเวียนได้นะ ได้สะดวกขึ้นนะ ระบบต่างๆในร่างกายมันก็จะดีขึ้นอีกด้วยนะคะ ซึ่งท่าบริหารตรงนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เป็นท่าบริหารที่ง่ายมาก แล้วก็ใช้เวลาที่น้อยด้วยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองนำกลับไปทำกันดูนะคะ อย่าลืมนะคะว่า ต่อมน้ำเหลืองนะคะ ไม่มีที่ปั๊มนะคะ วิธีปั๊มที่ดีที่สุดก็คือการออกกำลังกายนะคะ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ